อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะอ่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็รอบเย็นนะคะพี่จ๋าพบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่ วันนี้มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆค่ะพี่นี่ค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะพี่ กิ่งเก่าสวยปู่ทิมนะคะพี่จ๋า ด้านหลังนะคะพี่มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมใต้ฐานมีร่องรอยการอุดต่อโค้ดศาลาด้วยนะคะพี่จ๋าชัดสวยค่ะหมายเลขที่หนึ่งกิ่งปู่ทิมสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองเป็นเอ่อ ท้าวเวสสุวรรณหล่อครึ่งซีกนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อทองผสมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นการหล่อครึ่งซีกเนื้อทองผสมค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าอันนี้เป็นหมายเลขที่สองนะคะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่ ปู่ทวดนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ เป็นปีศูนย์แปดนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมปีศูนย์แปดค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่สี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่นี่ค่ะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์อุ้มบาทหลวงปู่ภูวัดอินค่ะพี่ พระเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์อุ้มบาทหลวงปู่ภูวัดอินค่ะ หมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะอ่ะหมายเลขที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ปู่เอี่ยมสภาพใช้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ ด้านหลังเป็นยันสี่นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เจ็ดเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ พระปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงเก่าๆค่ะ ปิดตาหลังแบบเนื้อผงเก่าสวยหมายเลขที่สี่เอ้ยที่เจ็ดนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขเจ็ดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดเป็นปิดตาหลังแบบเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆค่ะพี่พระปิดตาหลังแบบหมายเลขแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะนี่เป็นหมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้าเป็นสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ค่ะพี่ องค์ใหญ่นะคะพี่จ๋าสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์หมายเลขเก้าค่ะพี่ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนนะคะพี่จ๋าสองพันนี่ค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการฝังตะกรุดสองดอกค่ะพี่แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะพี่จ๋าพ่อพุ่มหูเชื่อมนะคะพี่หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่เนื้อหามาประมาณนี้ค่ะเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาท หมายเลขที่สิบค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระสังกจายหลวงพ่อดิษวัดปากสะค่ะพี่ พระสังกัจจายนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อดิษวัดปากสะค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีหนึ่งเก้านะคะพี่จ๋าอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีหนึ่งเก้าค่ะ ด้านหลังมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสองค่ะสิบสามเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่ พระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะ หมายเลขสิบสามค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นพระคงเนื้อดินนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ พระคงเนื้อดินมีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมาโชว์ประปรายนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นพระคงเนื้อดินค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีนะคะพี่ขาต้องการรูปถ่ายแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขสิบห้านะคะพี่จ๋า เอ่อเป็นเหรียญหลวงพ่อชุ่มวัดท่ามะเดื่อนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญกระไหลทองหูเชื่อมค่ะพี่ หลวงพ่อชุ่มวัดท่ามะเดื่อนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่หลวงพ่อชุ่มวัดท่ามะเดื่อหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญถือไม้เท้าหลวงพ่อแช่มค่ะ พ่อแช่มวัดฉลองแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดนี่ค่ะพี่เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่จ๋า ลีลาเม็ดขนุนมีแร่ดอกมะขามโชว์ชัดสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะเนื้อหานะคะพี่เก่าสวยมีแร่ดอกมะขามค่ะหมายเลขสิบแปดค่ะพี่เป็นเหรียญสุปฏิปันโนวัดท่าสุงนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญสุปฏิปันโนนะคะพี่จ๋าวัดท่าซุงค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบเก้านะคะ คราบความเก่ามาเต็มแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าสวยค่ะหมายเลขสิบเก้าค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่หมายเลขสิบเก้าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบค่ะพี่จ๋ารูปหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่ รูปหล่อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่หมายเลขยี่สิบแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อปไหลรูปไข่เก่าสวยนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบสองนะคะพี่เป็นขุนแผนค่ะขุนแผนเนื้อดินนะคะพี่จ๋าขุนแผนใบพุทรานะคะพี่ เก่าสวยค่ะ ขุนแผนใบพุทราหมายเลขยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ อ่ะยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทองนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋า ปู่ดู่ปีสองห้านะคะพี่เป็นเนื้อเอ่อตะกั่วค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจค่ะพี่แจ้งปิดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋าเป็นเอ่อหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่จ๋าเนื้อตะกั่วค่ะเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วเก่าๆค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าสองสี่เจ็ดสามนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออีสองสี่เจ็ดสามค่ะเป็นเนื้อตะกั่วเก่าสวยสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบห้าค่ะยี่สิบหกเป็นพระปิตาหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองค่ะพี่ด้านข้างมีกระหนกนะคะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่โตนะคะพี่นี่เลยค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองนะคะพี่อ่ะพระปิดตานะคะพี่จ๋าหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองสามร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบหกค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปีสามศูนย์นะคะพี่ กิ่งพ่อโสธรมาในกล่องนะคะพี่จ๋าเป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่องค์นี้พร้อมกล่องนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่สามร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋าพระกิ่งหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพร้อมกล่องค่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดกิ่งดังนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ มาพร้อมเข็มกลัดแบบนี้เลยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะอ่ะยี่สิบเก้านะคะพี่ เป็นเหรียญพระเอ่อหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ อ่ะหมายเลขสามสิบนะคะพี่จ๋าเป็นพระสุพรรณหลังผานค่ะพี่ เนื้อชินนะคะพี่จ๋าพระสุพรรณหลังผานค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆพระสุพรรณหลังผานค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสามสิบค่ะอ่ะสามสิบเอ็ดเป็นพระหูยานพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเนื้อชินเก่าๆค่ะพี่ด้านหลังเขาเขียนว่าพระหูยานนะคะพี่จ๋ากรุวัดพระศรีลพบุรีนะคะพี่เขามาแบบนี้เลยค่ะอ่ะ พระหูยานพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋ากรุวัดพระศรีลพบุรีสามร้อยบาทค่ะหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะสามสิบสองเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่มีคราบความเก่ามาแบบนี้เลยค่ะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋ามีสนิมแดงแดงแดงดำดำเกาะมาแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะนี่เป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สามสิบสองค่ะ ด้านหลังค่ะพี่นี่เลยค่ะมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสามสิบสองค่ะอ่ะสามสิบสามเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสามค่ะสามสิบสี่เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า สมเด็จปกโพนะคะพี่หมายเลขสามสิบสี่ค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะสามสิบห้าเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่เนื้อหามาแบบนี้เลยค่ะ พระสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบห้า สามร้อยบาทค่ะ ด้านล่างมีร่องรอยการบิ่นนะคะพี่ต้องแจ้งก่อนค่ะอ่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบห้าค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลขสามสิบหกค่ะสามสิบหกเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ นี่นะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะจากขุนแผนหมายเลขสามสิบหกค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่พระขุนแผนนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่เอ่อยี่เอ่อสามสิบเจ็ดค่ะพี่จ๋าสามสิบเจ็ดนะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าค่ะ มีร่องรอยการลงรักถักเชือกเก่าๆนะคะพี่ อั่วด้านในเป็นแบบนี้น่าจะเป็นตะกั่วนะพี่นะน่าจะนะคะพี่จ๋าหนักๆนี้น้ำหนักนิดนึงค่ะพี่นี่ค่ะอันนี้เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ดนะคะพี่ความยาวประมาณสี่นิ้วค่ะพี่จ๋าตะกรุดเก่าหมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะความยาวประมาณสี่นิ้วนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบแปดเป็นตะกรุดเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ นี่ค่ะอั่วด้านในนะคะพี่จ๋าแม่บ้านไม่แน่ใจว่าเป็นตะกั่วหรืออะไรนะคะพี่แต่มาพร้อมกันสองดอกแบบนี้ค่ะความยาวนะคะพี่จ๋าอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วเท่าๆกันนะคะพี่นี่ค่ะ สี่นิ้วนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบแปดค่ะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่จ๋าสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า